กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะทำให้เกิดเส้นทางใหม่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย จะกำหนดเป็นรูทหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ เพื่อส่งต่อให้ผู้ประกอบการในด้านของธุรกิจท่องเที่ยวได้นำไปใช้ และเสนอขายให้กับผู้มาเยือนนะคะ ข้อที่2ค่ะก็คือเรื่องของการที่จะแสดงให้เห็นว่าคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยมาเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยในเรื่องของมาตรฐานการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ โดยเราใช้ชื่อทีมงานว่า Trust Me เชียงใหม่ เรามีเส้นทางใหม่เกิดขึ้นนะคะ เป็นการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดวาอาราม จากนั้นก็จะพาท่านไปเยี่ยมชมในเรื่องของตลาดจริงใจนะคะ ซึ่งเป็นตลาดออร์แกนิก แล้วก็มีการส่งเสริมสินค้าชุมชนหลากหลายประเภทให้ท่านได้เยี่ยมชมนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ศิลาดลนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากนั้นเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมในเรื่องของร้านกาแฟ ซึ่งมีแนวคิดในการที่จะส่งเสริมธุรกิจกาแฟอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ รวมถึงเรื่องของการไปสปาสบายๆ จากนั้นก็จะไปปิดท้ายรูทด้วยการล่องเรือชมวิถีถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่ โดยการทานอาหารมื้อเย็นร่วมด้วยนะคะ
ก็วันนี้ขอบพระคุณมากทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้จัดงานเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการและก็นักท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับ Trust Me เชียงใหม่นะครับ ก็ในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ เราคงจะมีอะไรที่กระตุ้นการท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนของเชียงใหม่ก็จับมือกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในช่วงไฮไลท์ของเชียงใหม่ก็ขอเชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ เลือกเชียงใหม่นะฮะเป็น preferred destination หรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวของท่านนะครับแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในใจนะครับเชิญนะครับขอบคุณมากครับ
เชิญชวนมาเที่ยวได้เลยครับสนุกจริงชิ้นแรกในโลกครับเนี่ย <laughs> มีชิ้นเดียว
Trust Me เชียงใหม่มาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะๆนะคะ
Trust Me เชียงใหม่ค่ะ มาเที่ยวเชียงใหม่เยอะๆนะคะ
Trust Me เชียงใหม่มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ